คำถามที่พบบ่อยๆ จากน้องคนดูที่ไปขอเข้าแคนพี่พายนะครับ นั่นก็คือพี่พายกฎแคนของพี่พายมีอะไรบ้าง น้องๆคนดูนะจะถามคำถามนี้ก่อนที่จะเข้าแคนนะคะ
และคลิปนี้เปิดรับคนเข้าแคนด้วยนะครับ รอฟังท้ายคลิปได้เลย
น้องๆคนดูที่มาเห็นคลิปนี้นะครับให้ทราบโดยทั่วกันเลยว่ากฎของพี่พายก็คือแอคมุมกล้องแอคท่าซ้ำศพไม่ผิดนะครับไม่ผิดทำได้ทำได้เลยแคนพี่พายไม่ผิดอิสระด้านนี้เพราะว่าพี่พายเล่นเกมนี้มานานพี่พายโดนแอคโดนซ้ำศพบ่อยมากจนชินนะครับแล้วพี่พายก็คิดว่าเรื่องแบบเนี้ยมันมีมานานแล้วแล้วมันไม่สามารถที่ว่าจะไปบังคับใครให้เขาเลิกแอคเลิกซ้ำศพได้นะทุกคนพี่พายเลยมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะเป็นเรื่องปกติของเกมนี้เล่นให้มันสนุกก็พอคุณดูแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ
ไม่ใช่ว่าพี่พายจะส่งเสริมให้ลูกแคนไปทำอะไรแบบนั้นนะคะ
เตือนไว้ก่อนแล้วว่าถ้าไปเริ่มทำใครก่อนแล้วถ้ามีปัญหาตามหลังคนคนนั้นต้องไปแก้ไขไปเคลียร์ปัญหาเองนะครับห้ามเรียกพี่พายห้ามเรียกหัวแคนให้ไปเคลียร์เพราะถือว่าคุณกล้าทำคุณก็ต้องกล้ารับในสิ่งที่จะมีผลกระทบตามมาด้วยนี่คือกฎของพี่พายเพราะฉะนั้นถึงจะมีกฎนี้ไปน้องบางคนเขาก็เลือกที่จะไม่ทำเพราะเขาไม่อยากมีปัญหาแต่ถ้าใครที่เขากล้าทำก็ก็ต้องกล้าแก้ปัญหาอันนี้คือแคนของพี่พายกฎของพี่พายนะคะ
และใครที่อยากเข้าแคนนะครับ เตรียมฟังให้พร้อมนะคะพี่พายเปิดรับคนเข้าแคนแล้วนะคะ มีสาขา สี่ วี สี่ สาขา เอฟ ซี ห้า นะครับ แล้วก็สาขาจูเนียร์นะครับ สาขาจูเนียร์เนี่ยคือไม่ต้องแดงก็เข้าได้นะคะ และทุกสาขาไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อก็เข้าได้ พี่พายมีกิจกรรมให้ทำ
ใครที่อยากเข้านะครับก็ไปหาพี่พายที่แอปไดโนเสาร์นะคะไปที่หน้า TikTok ของพี่พายนะครับกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อย
ติดตั้งเสร็จแล้วค้นหา ไอ ดี ตามนี้เลย กดติดตามพี่พายไว้ด้วย พี่พายจะรับเฉพาะคนที่ติดตามพี่พายนะครับ เสร็จแล้วก็อ่านรายละเอียดที่พี่พายโพสต์ไว้เลยนะครับทำตามขั้นตอนให้ถูกต้องนะ
ใครที่ทำตามขั้นตอนถูกต้องแล้วนะครับก็รอพี่พายตอบกลับนะครับรอพี่พายตอบกลับอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วนะทุกคนครอบครัว ดี ซี ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ